สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ซึ่งเราจะนำเคล็ดลับการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีมาฝากทุกคน วันนี้เรามาลองตอบคำถามนี้กันดีกว่า คุณล้างมือบ่อยแค่ไหนต่อวัน และคุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณทำถูกวิธี ฟังดูง่าย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการกระทำเล็กน้อยเล็กน้อย เช่น การล้างมืออย่างถูกวิธีสามารถช่วยให้คุณรอดพ้นจากโรคต่างๆ ได้ ตั้งแต่ไข้หวัดธรรมดาไปจนถึงอันตรายที่ร้ายแรงกว่านั้น ในประเทศไทยที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยวิถีชีวิตที่คึกคัก ตลาดกลางคืนที่พลุกพล่าน หรือวัดศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยผู้คน การมีสุขภาพดีบางครั้งก็ต้องเริ่มจากการล้างมือให้สะอาด
การล้างมือไม่ได้หมายถึงการถูสบู่เพียงไม่กี่วินาทีแล้วล้างออกเท่านั้น มีประวัติอันน่าประหลาดใจเบื้องหลังการกระทำนี้ และวันนี้เราจะมาสำรวจว่าทำไมการล้างมือจึงมีความสำคัญมาก เราจะเปลี่ยนการล้างมือให้เป็นอาวุธในการปกป้องสุขภาพของเราได้อย่างไร และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจะนำการล้างมือมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของผู้คนของเราในประเทศไทยได้อย่างไร
ก่อนที่เราจะเริ่ม โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง คุณคิดว่าการล้างมือสามารถช่วยสุขภาพของคุณได้อย่างไร มาดูกันว่าทุกคนคิดอย่างไร มาเริ่มกันเลย มาดูกันว่าการกระทำง่ายๆ เหล่านี้เปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างไร และคุณสามารถนำไปใช้เพื่อใช้ชีวิตที่สุขภาพดีขึ้นทุกวันได้อย่างไร
การล้างมือเปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างไร คุณเคยคิดไหมว่าการกระทำง่ายๆ อย่างการล้างมือสามารถช่วยชีวิตคนได้หลายล้านคนทั่วโลก ลองย้อนเวลากลับไปในศตวรรษที่ 19 เมื่อผู้คนยังไม่เข้าใจมากนักเกี่ยวกับแบคทีเรีย หรือวิธีที่แบคทีเรียแพร่กระจายโรคได้ในเวลานั้น หลายคนเชื่อว่าโรคเกิดจากอากาศที่เป็นพิษ กลิ่นเหม็น หรือแม้แต่คำสาปที่ลึกลับ โรงพยาบาลแม้จะถือเป็นสถานที่รักษา แต่กลับเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุด แพทย์ไม่ล้างมือก่อนทำการผ่าตัดหรือทำคลอดเด็ก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตโดยไม่จำเป็นหลายพันคน โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์
หลังจากสังเกตและค้นคว้าเป็นเวลานานหลายเดือน เซมเมลไวส์ก็ค้นพบความจริงที่น่าประหลาดใจ แพทย์และนักศึกษาแพทย์ในโรงพยาบาลมักทำงานในห้องชันสูตรพลิกศพ ซึ่งพวกเขาต้องสัมผัสกับศพ จากนั้นจึงย้ายไปที่ห้องคลอดทันที เพื่อทำคลอดเด็กโดยไม่ล้างมือ มือของพวกเขาเองที่นำพาแบคทีเรียจากศพไปสู่ร่างของแม่โดยไม่มีใครรู้ ทำให้เกิดการติดเชื้อจนเสียชีวิต เหตุการณ์หนึ่งช่วยให้เซมเมลไวส์เสริมสมมติฐานของเขาได้ เพื่อนร่วมงานของเขาคนหนึ่งเผลอบาดมือด้วยมีดผ่าตัดขณะตรวจศพ และเสียชีวิตด้วยอาการที่คล้ายกับไข้หลังคลอด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแบคทีเรียจากศพคือตัวการ
โชคดีที่ความจริงไม่สามารถฝังไว้ได้ตลอดไป ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นักวิทยาศาสตร์ เช่น หลุยส์ ปาสเตอร์ และโรเบิร์ต คอช ได้พัฒนาสาขาจุลชีววิทยาขึ้น โดยพิสูจน์ว่าแบคทีเรียเป็นสาเหตุของโรคหลายชนิด การศึกษาวิจัยเหล่านี้พิสูจน์ให้เซมเมลไวส์เห็นได้ และทำให้การล้างมือกลายเป็นแนวทางปฏิบัติมาตรฐานในทางการแพทย์ เมื่อถึงศตวรรษที่ 20 การล้างมือได้รับการนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายไม่เพียงแต่ในโรงพยาบาลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในชีวิตประจำวันด้วย ช่วยลดการเสียชีวิตจากการติดเชื้อได้หลายล้านราย
ปัจจุบันการล้างมือเป็นนิสัยที่สำคัญทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการระบาดของโรคในประเทศไทยที่ชีวิตพลุกพล่านอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตลาดที่คึกคักอย่างจตุจักร หรือเทศกาลที่มีสีสันอย่างสงกรานต์ การล้างมือช่วยให้เราปกป้องตัวเองและชุมชนของเราได้ คุณรู้หรือไม่ว่าในช่วงสงกรานต์ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้คนสาดน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล การรักษาความสะอาดมือไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของสุขอนามัยเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีแสดงความเคารพและห่วงใยผู้อื่นอีกด้วย หรือในตลาดกลางคืนที่คุณต้องสัมผัสสิ่งของหลายร้อยชิ้นตั้งแต่แผงขายของไปจนถึงธนบัตร การล้างมือเป็นเกราะป้องกันคุณจากเชื้อโรคที่มองไม่เห็น เรื่องราวของการล้างมือไม่เพียงแต่เป็นบทเรียนประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนใจว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อย สามารถสร้างผลกระทบครั้งใหญ่ได้ จากการค้นพบของเซมเมลไวไปจนถึงแคมเปญสาธารณสุขในประเทศไทยในปัจจุบัน การล้างมือได้กลายเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมสุขภาพระดับโลก คุณเห็นหรือไม่ว่าการกระทำเล็กน้อยเล็กน้อยนี้มีพลังมากเพียงใด แบ่งปันความคิดเห็นของคุณได้ในช่องแสดงความคิดเห็น และคุณทราบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สุขภาพอื่น ๆ ที่คุณต้องการสำรวจหรือไม่ แสดงความคิดเห็นเพื่อให้เราค้นหาคำตอบได้
2. ทำไมการล้างมือจึงมีความสำคัญมาก นี้คุณอาจสงสัยว่าทำไมการล้างมือจึงสำคัญนัก คำตอบอยู่ที่ศัตรูที่มองไม่เห็นอย่างแบคทีเรียและไวรัสที่แอบแฝงอยู่รอบตัวเราทุกวัน มือของคุณสัมผัสกับพื้นผิวต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลูกบิดประตูในห้างสรรพสินค้า หน้าจอโทรศัพท์ ธนบัตรเมื่อคุณจับจ่ายซื้อของที่ตลาดนัดจตุจักร หรือแม้แต่รถตุ๊กๆในขณะที่คุณเดินไปตามถนนที่พลุกพล่านในกรุงเทพ แบคทีเรียและไวรัสที่เกาะติดอยู่บนพื้นผิวเหล่านี้ สามารถทำให้เกิดโรคต่างๆได้มากมาย ตั้งแต่หวัดและท้องเสียไปจนถึงโรคร้ายแรงกว่า เช่น ปอดบวมและการติดเชื้อ
ตามข้อมูลขององค์การอนามัยโลก การล้างมืออย่างถูกวิธีด้วยสบู่สามารถลดความเสี่ยงของการติดเชื้อทางเดินหายใจได้ถึง 44% และลดความเสี่ยงของการติดเชื้อทางเดินอาหารได้มากกว่า 50% นับเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจใช่หรือไม่ ในประเทศไทยในประเทศ เรามักจะทำกิจกรรมเพื่อสังคม เช่น ลอยกระทง กินอาหารนอกบ้านที่ตลาดกลางคืน หรือไปวัดเพื่อความสงบสุข การล้างมือจึงกลายเป็นเกราะป้องกันที่ขาดไม่ได้ในการปกป้องสุขภาพของเรา ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเพลิดเพลินกับส้มตำรสเผ็ด หรือไก่ย่างเสียบไม้ย่างหอมๆ ริมถนน หากมือของคุณไม่สะอาด แบคทีเรียสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายผ่านอาหาร ทำให้เกิดปัญหาที่ไม่พึงประสงค์ ฟังดูน่าเป็นห่วงใช่ไหม
แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด การล้างมือไม่เพียงช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการเจ็บปวด แต่ยังช่วยปกป้องคนรอบข้างคุณอีกด้วย เมื่อคุณล้างมือให้สะอาด คุณก็จะลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อแบคทีเรียและไวรัสไปยังครอบครัว เพื่อน หรือเพื่อนร่วมงานในวัฒนธรรมไทยที่เราให้ความสำคัญกับการแบ่งปันและจิตวิญญาณของชุมชน การล้างมือเป็นวิธีแสดงความห่วงใยและความรับผิดชอบต่อทุกคนอย่างเช่น เมื่อคุณเข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์และสาดน้ำเพื่อความโชคดี การล้างมือให้สะอาดจะช่วยให้คุณมีความสุขและไม่แพร่เชื้อโรคไปยังผู้อื่น
นอกจากนี้ การล้างมือยังช่วยประหยัดเวลาและเงินของคุณอีกด้วย ลองนึกดูว่าไข้หวัดหรือท้องเสียอาจทำให้คุณเสียเวลาทำงาน เสียเงินซื้อยา และไม่มีเวลาสนุกสนานกับครอบครัว การล้างมือเพียง 20 วินาทีก็ช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ได้ โดยเฉพาะในบริบทปัจจุบันของประเทศไทยที่แหล่งท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตหรือเชียงใหม่พลุกพล่าน การรักษาความสะอาดมือจะช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับการเดินทาง โดยไม่ต้องกังวลว่าสุขภาพของคุณจะได้รับผลกระทบ
และคุณรู้หรือไม่ว่าการล้างมือยังมีประโยชน์ต่อจิตใจอีกด้วย เมื่อคุณดูแลตัวเองด้วยการล้างมือเป็นประจำ คุณจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ราวกับว่าคุณสามารถควบคุมสุขภาพของตัวเองได้ ในชีวิตที่เร่งรีบของประเทศไทย แต่ชั่วโมงทำงานในสำนักงานไปจนถึงตอนเย็นที่งานจอร์จเฟลความรู้สึกมั่นใจนี้มีค่าอย่างแท้จริง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการล้างมือไม่ใช่แค่การกระทำเล็กน้อยเล็กน้อยแต่เป็นนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตได้ แสดงความคิดเห็นด้านล่างและแบ่งปันว่าทำไมคุณคิดว่าการล้างมือมีความสำคัญกับคุณ
3 วิธีล้างมืออย่างถูกต้อง และนำมาปรับใช้กับวิถีชีวิตแบบไทยของคุณ แล้วจะล้างมืออย่างถูกต้อง และทำให้เป็นนิสัยประจำวันได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล นี่คือคำแนะนำโดยละเอียดสำหรับคุณโดยเฉพาะ ตามข้อมูลของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค การล้างมือให้ถูกวิธีใช้เวลาเพียง 20 วินาที แต่ต้องทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้
ขั้นแรกให้ล้างมือทั้งสองข้างด้วยน้ำสะอาดที่ไหลผ่าน จากนั้นใช้สบู่ในปริมาณที่เพียงพอ โดยควรใช้สบู่สมุนไพรธรรมชาติที่หาซื้อได้ตามตลาดของไทย เช่น สบู่มะนาวหรือสบู่ตะไคร้ ทาสบู่ที่ฝ่ามือ หลังมือระหว่างนิ้วและใต้เล็บ อย่าลืมถูมือด้วย ถูมืออย่างน้อย 20 วินาที คุณสามารถนับหรือร้องเพลงลูกทุ่งที่คุณชื่นชอบเป็นท่อนสั้นๆ เพื่อจับเวลาได้ สุดท้ายให้ล้างสบู่ออกด้วยน้ำสะอาดแล้วเช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าขนหนูสะอาดหรือปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติ แต่คุณจะนำนิสัยนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันที่ยุ่งวุ่นวายของคุณในประเทศไทยได้อย่างไรมาก พกเจลล้างมือติดกระเป๋าไว้เมื่อคุณไปตลาด ไปงานเทศกาล หรือเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS ก่อนที่คุณจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งที่แผงลอยริมถนน ให้ล้างมือหรือใช้เจลล้างมือ เมื่อกลับถึงบ้านหลังจากวันอันยาวนาน ให้ล้างมือทันที เพื่อกำจัดเชื้อโรคจากพื้นผิวสาธารณะ นอกจากนี้คุณยังสามารถวางขวดสบู่ที่มีกลิ่นหอมไว้ข้างอ่างล้างหน้าเพื่อเตือนตัวเองและครอบครัว
เคล็ดลับอีกประการหนึ่งทำให้การล้างมือเป็นเรื่องสนุก เลือกสบู่ที่มีกลิ่นที่คุณชอบ เช่น มะลิหรือตะไคร้ เพื่อให้ทุกครั้งที่ล้างมือเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลาย คุณพร้อมที่จะลองหรือยัง แสดงความคิดเห็นและแจ้งให้เราทราบว่าคุณจะเริ่มนิสัยการล้างมือที่ถูกต้องตั้งแต่วันนี้ได้อย่างไร
เพื่อนที่รัก เราเพิ่งค้นพบการกระทำเล็กน้อยเล็กน้อยแต่ทรงพลัง นั่นคือการล้างมือจากประวัติศาสตร์อันสร้างแรงบันดาลใจของอดร.เซมเมลไวส์ เราตระหนักดีว่าการล้างมือที่สะอาดไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องคุณเท่านั้น แต่ยังมอบของขวัญแห่งสุขภาพที่ดีให้กับครอบครัวและชุมชนของคุณอีกด้วย ในประเทศไทยที่ชีวิตเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและเทศกาลต่างๆ เช่น สงกรานต์ก็สดใสอยู่เสมอ การล้างมืออย่างถูกวิธีเป็นกุญแจสำคัญในการเพลิดเพลินกับชีวิตโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเจ็บปวด
จำไว้ว่าการล้างมือด้วยสบู่เพียง 20 วินาทีสามารถลดความเสี่ยงของการเจ็บป่วยได้มากกว่า 40% ดังนั้น ทำไมไม่ทำให้นิสัยนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณล่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ Jodd Fairs Night Market กำลังเพลิดเพลินกับต้มยำ หรือกำลังมุ่งหน้าไปที่วัด อย่าลืมล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ การกระทำเล็กน้อยเล็กน้อย ในวันนี้สามารถนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีในวันพรุ่งนี้ได้
ตอนนี้เรามีความท้าทายเล็กน้อยเล็กน้อยสำหรับคุณ ลองล้างมือให้สะอาดเป็นเวลา 3 วันติดต่อกัน โดยแต่ละครั้งอย่าลืมใช้สบู่สมุนไพรที่คุณชอบและนับเป็นเวลา 20 วินาที จากนั้นแสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแบ่งปันความรู้สึกของคุณรู้สึกดีขึ้นหรือไม่ หรือคุณเลือกใช้สบู่กลิ่นใดเพื่อให้การล้างมือของคุณน่าเพลิดเพลินยิ่งขึ้น
หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัวของคุณ และอย่าลืมสมัครรับข้อมูลช่องของเรา เพื่อรับเคล็ดลับการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพเพิ่มเติม เราจะร่วมกันสร้างชุมชนที่มีสุขภาพดี และมีพลังในประเทศไทย พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าตาม